สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรม Stata ในคลิปที่ ห้าสิบสาม นะครับ ในวันนี้จะเป็นการพูดถึงการนำผลนะครับ Export ไปที่ Excel นะครับ เป็นคลิปที่ สอง นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นการส่งผลการวิเคราะห์จาก Stata นั้นไปอย่างที่ Excel นะครับ ในการวิเคราะห์ของ Stata นั้นสามารถบันทึกผลการวิเคราะห์ได้ง่าย โดยใช้ log file แต่ว่าผลที่ได้จะเป็น text file ครับ ในตารางของ SPSS นะครับที่นำเสนอก็เป็น text file ครับ แม้ว่าจะดูเหมือนเป็นตาราง แต่ก็ไม่ได้อยู่ในรูปของตารางจริงๆนะครับ คลิปก่อนหน้านั้นเราเสนอการใช้นะครับ stab นะครับในการนำข้อมูลไปที่ Excel นะครับส่วนคลิปนี้จะเป็นการใช้คำสั่งตัว outrac นะครับสองส่งผลไปอย่างที่ Excel นะครับทีนี้นะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ นอกจาก stab แล้วตัว outrac ก็ outrac สอง นะครับ ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่เราจะเอาผลของการวิเคราะห์ใน Stata นั้นไปใช้ครับ โดยข้อมูลทั่วไปเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าผลของ Stata ที่เราเห็น output ตรงนี้นะครับ มันเป็น text นะครับ ดูภาพเหมือนตารางแต่ก็เป็นข้อความนะครับ การนำไปใช้นะครับเรานะครับสามารถใช้ stab นะครับโดยบันทึกผลการวิเคราะห์แล้วก็ส่งภาพออกไปนะครับเป็น Excel ไฟล์นะครับ ซึ่งคลิปที่ผ่านมาเป็น stab นะครับสำหรับนะครับตัว stab เองก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ให้เราได้เลือกใช้สำหรับนะครับทางเลือกที่ สอง ก็คือตัว outrac สอง นะครับท่านสามารถที่จะใช้ outrac สอง ในการส่งค่าไปที่ Excel นะครับ โดยที่ใช้ outrac สอง นะครับ แล้วก็ส่งภาพไปที่ Excel นะครับ ในตำแหน่งที่กำหนด แล้วก็รันสมการต่อไป แล้วก็ส่งนะครับข้อมูลไปเพิ่มเติมนะครับ ในตัวแปรถัดไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ในคอลัมน์ถัดไปนะครับ ก็คือ add คอลัมน์ถัดไปได้นะครับ แม้ว่าเราจะไม่จำจำเป็นจะต้องนะครับรันพร้อมกันนะครับ อันนี้ก็คือการรันแล้วเพิ่มนะครับ ค่าสัมประสิทธิ์เข้าไปในตารางครับ แล้วก็เป็นโมเดลที่ สาม add เข้าไปนะครับ แล้วก็เพิ่มโมเดลเป็นโมเดลที่ สี่ นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ จากนั้นนะครับเราไปดูผลของ Excel นะครับ เราก็จะได้ output ที่เป็นของ Excel ในรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ Copy ไปวางใน Word นะครับ คราวนี้เราจะทำการปรับ format ต่างๆ ของผลการวิเคราะห์ regression นั้นได้ง่ายนะครับ ใน Word File โดยที่ตารางอยู่ในรูปของ Table ไม่ใช่ตาราง ที่เป็นภาพที่ใช้ Text File นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทดลองทำกันดูครับ ก่อนอื่นท่านก็เปิดโปรแกรมนะครับ ตัว Stata ขึ้นมานะครับ เปิดข้อมูลขึ้นมาแล้วก็นะครับ ผมก็จะให้ดูข้อมูลนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ใช้นะครับ เราก็ต้องรันนะครับ regression สักหน่อยหนึ่งนะครับ จี เอช แล้วก็ อันนี้ก็เป็นนะครับ run regression ตัวแรกนะครับ เราก็จะทำการนะครับ ส่งผลของการวิเคราะห์โดยใช้คำสั่ง out reg สอง นะครับ using นะครับ ก็ตั้งชื่อไฟล์ครับ ผมก็ตั้งชื่อว่าเป็น regress test นะครับ สี่ นะครับ ผมตั้งชื่อ regress test สี่ แล้วก็ comma นะครับ Excel นะครับ แล้วก็ ctt top นะครับ ตรงหัวตารางเนี่ยนะครับ ผมจะใช้ชื่อว่าเป็นโมเดลนะครับหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้ก็ส่งข้อมูลไปนะครับ เดี๋ยวนะครับ อ่า using อืม ผมเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นไดดีแล้วกันนะครับ ซี ดี ดี อ่า ซี ดี เป็นไดดีนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ขอเลือกคำสั่งตัวนี้ใหม่นะครับ โอเคครับ อ่า ผมใช้นะครับคำสั่งนี้นะครับ เปลี่ยนโฟลเดอร์สักนิดหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาที่นะครับคำสั่ง regression นะครับ ที่เราเคยรันนะครับมาแล้วก็ผมก็จะเพิ่มตัวแปร นะครับ เป็นตัวแปรเพศชายครับ จากนั้นผมก็ทำการนะครับ ตัวใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มคอมมานิดนึงว่านะครับ เป็น append นะครับ ก็คือเพิ่มเข้าไปนะครับ append ตัวนี้นะครับ ส่วนหัวตารางนั้นผมเปลี่ยนเป็นนะครับ เป็นโมเดลที่ สอง ครับนะครับ ผมเพิ่มเป็นตัวโมเดลที่สอง จากนั้นนะครับ ผมก็รันสมการที่ สาม นะครับ โดยเพิ่มตัวแปร food เข้าไปนะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโมเดลที่ สาม ครับ แล้วก็รันอีกครั้งหนึ่งครับ โดยเพิ่มตัวแปร shape นะครับ เป็นโมเดลที่ สี่ นะครับ แล้วผมก็นำผลออกไปเป็นโมเดลที่ สี่ นะครับ อันนี้นะครับเราก็นำผลไปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ผมนะครับก็ต้องเปิดไปที่นะครับไดดีนะครับเราจะเห็นว่าตัวนี้นะครับปรากฏขึ้นมานะครับ เราก็จะดูผ่านนะครับตัว ไดดีนะครับ ก็คือไฟล์นี้นะครับ ก็เพ่นขึ้นมานะครับ นี่คือไฟล์นะครับที่ผมส่งผลมานะครับ เป็นไฟล์ Excel นะครับ ในไฟล์ Excel นั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะคัดลอกนะครับ ไปวางใน Word ได้นะครับแล้วก็เปิด Word ขึ้นมานะครับ นะครับ แล้วก็วางไปใน Word นะครับ จะเห็นว่า เราวางไปใน Word แล้วเราก็อาจจะปรับแต่งโมเดลได้ครับปรับแต่งตารางได้นะครับ เช่นเราขยายตารางสักหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ขยับอะไรครับ ขยับช่องนะครับ ให้มันมีสัดส่วนที่เท่ากันนะครับ เราก็จะได้ตารางสวยๆนะครับตัวนี้มันตกบรรทัดนะครับ เราก็ทำการนะครับ เมิร์ดนะครับ เมิร์ดตารางนะครับ เมิร์ดอ่ะนะครับ โอเคครับ เราก็จะได้ตารางที่ดูสวยงามแล้วนะครับอันนี้ก็คือตารางที่สามารถนำไปใช้ได้นะครับ โดยที่เรานะครับไม่ต้องลำบากในการปรับฟอนต์นะครับคำว่าลำบากในการปรับฟอนต์ผมจะยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในการวิเคราะห์ถ้าเราคัดลอกมานะครับ คัดลอกมาแล้ววางใน Word นะครับ วางใน Word นะครับ เราจะเห็นว่า ด่านแรกเลยนะครับ มันมีข้อมูลเยอะมากครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะปรับนะครับ ก็ต้องปรับฟอนต์ครับ นะครับ ปรับฟอนต์ซึ่งนะครับมันก็ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการปรับฟอนต์ แล้วทีนี้นะครับถ้าหากในวารสารนั้นบังคับเราว่าจะต้องเป็นนะฮะ Time New Roman อย่างเงี้ยนะครับ เราไปปรับ New Time Roman อีกทีหนึ่งนะครับ Time นะครับ New Roman อย่างเงี้ยนะครับ อ่าเป็นไงครับ อ่ามันก็จะ คอลัมน์มันเพี้ยนไปแล้วครับคอลัมน์มันเพี้ยนไปแล้วนะครับสุดท้ายมันก็จะจบด้วยการที่เราจะต้องคัดลอกทีละตัวทีละตัวไปวางนะครับ บางท่านก็บอกว่าอ้าวเราเปลี่ยน text เป็นคอลัมน์นะครับเปลี่ยน text เป็นคอลัมน์ก็เป็น ตัวไหนครับ ลองดูก่อนนะ text to column มันก็เป็นอีกทางหนึ่งครับแต่ว่า แล้วแต่ความสะดวกของเรานะครับ text to column นะครับ ตัวนี้ต้องขยายนิดนึงนะครับ text to column อ่า นะครับ อ่าไม่มีครับ ปกติมันจะมีให้นะครับตัว text to column นะครับ text to column นะครับ อืมไม่รู้หายไปไหนนะครับ อ่า โอเคอ่านะครับ ผมดูสักสามบรรทัดดูซินะมันทำได้ไหม text to column นะครับ text to column ไม่มีนะครับ <laughs> หรือว่ามันเป็นฟังก์ชันใน ใน Excel นะนะครับ ในนี้ของผมไม่มีนะครับ มันควรจะมีนะ นะครับ text to column text to column นะครับ ไม่มีนะครับ อ่ะนะครับ ดังนั้นก็ใช้ผ่านตัวเมื่อกี้นะครับ สะดวกกว่านะครับ เพราะไม่งั้นเราต้องมาพิมพ์ด้วยมือนะครับ ท่านสามารถติดตามงานต่างผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ